สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิกาทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวความเคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานีแล้วก็จังหวัดบึงกาฬได้ง่ายๆนะครับด้วยการกดติดตามนั่นเองครับ มูลนิธิเมเจอร์แคร์เปิดโลกกว้างสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านหนองเดิ่นอำเภอเมืองหนองคายเพื่อสร้างแรงบันดาลใจที่ดีจากการดูหนังอย่างต่อเนื่องให้กับเด็กนักเรียนครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงเรียนบ้านหนองเด่นอำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นายเด่น ดับโศก ผู้บริหารมูลนิธิเมเจอร์แคร์พร้อมด้วยนางสุทิพย์มาวิเศษและนางอุมาพรสินธุพันธ์ได้ร่วมส่งมอบห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ห้องที่ ห้าสิบเอ็ด ให้กับโรงเรียนบ้านหนองเด่นโดยมีนายเจริญจิตสืบสาวงศ์นายอำเภอเมืองหนองคายนายมติชนมูลสูตรรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่งนางวรรณกรวิยนัทผู้อำนวยการกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายและนายปิยพงษ์คนยงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเด่นร่วมรับมอบ นายเด่นดับโศกผู้บริหารมูลนิธิเมเจอร์แคร์กล่าวว่ามูลนิธิเมเจอร์แคร์ได้สร้างสรรค์โลกกว้างแห่งโอกาสเพื่อทำหน้าที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อเติมความสุขและสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆด้วยการมอบโอกาสในการเรียนรู้สู่พื้นที่ห่างไกลกับกิจกรรมส่งมอบห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ให้กับโรงเรียนที่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชนเพื่อเปิดโลกทัศน์ด้านความคิดก่อให้เกิดจินตนาการและสร้างแรงบันดาลใจดีๆผ่านภาพยนตร์การ์ตูนและสารคดีสร้างสรรค์ต่างๆ จากระยะเวลา สี่ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มูลนิธิเมเจอร์แคร์ได้จัดทำและส่งมอบห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ในโรงเรียนไปแล้ว สี่สิบเอ็ด โรงเรียนใน สี่สิบเอ็ด จังหวัดนะครับ ในปีนี้มูลนิธิเมเจอร์แคร์ยังจะมอบโอกาสทางการศึกษาสำหรับกิจกรรมส่งมอบห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า อีก สิบสาม โรงเรียน สิบสาม จังหวัดได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี สระแก้ว อุตรดิตถ์ นนทบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานี ปราจีนบุรี พังงา กระบี่ แพร่ ตาก และจังหวัดสุโขทัย ในครั้งนี้ทางมูลนิธิเมเจอร์แคร์ได้ส่งมอบห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ห้องที่ ห้าสิบเอ็ด ให้กับโรงเรียนบ้านหนองเด่น อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย โดยมีเป้าหมายจะส่งมอบให้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะครับ นอกจากนี้มูลนิธิเมเจอร์แคร์ยังได้มอบอุปกรณ์กีฬา เลี้ยงอาหารกลางวัน ไอศครีม พร้อมนำป๊อปคอร์นและเครื่องดื่มมามอบให้กับนักเรียนได้รับประทานอีกด้วยนะครับ
ได้มีพื้นที่ในการเรียนรู้ขอขอบคุณทาง ทีมงานนะครับแล้วก็หวังไปอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปนะครับทางมูลนิธิก็คงจะครับ ในบางเรื่องนะครับทางมูลนิธิก็ได้มาเติมเต็มนะครับในการมอบ